สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ดูรีวิวเอาเกม Action RPG สนุกๆ บนมือถืออย่าง Guardian Tales มาฝาก พอดีมีน้องในเพจขอมาในคอมเมนต์ ผมก็เลยถือโอกาสนี้ยกเกมนี้มาแนะนำให้ฟังกัน เกมนี้เป็นเกมที่มีความโดดเด่นในเรื่องของการเขียนเนื้อเรื่องมากๆครับ เพราะภายในเกมจะเต็มไปด้วยเรื่องราวการผจญภัยดีๆ ที่ถูกแต่งเติมสีสันด้วยมุกกวนๆและการล้อเลียนผลงานต่างๆ สำหรับผมก็นับว่าเกมนี้เป็นเกมเสพเนื้อเรื่องได้เลย นานๆจะโผล่มาสักเกมนะในมือถือเนี่ย Guardian Tales จะกล่าวถึงอาณาจักรแคนเทอร์เบอรีอันสงบสุข เราคือ Guardian หน้าใหม่ที่กำลังฝึกฝนอยู่ในสนามซ้อมแห่งหนึ่งตามปกติ ทันใดนั้นยานปริศนาก็ปรากฏตัวขึ้นเหนือน่านฟ้าแคนเทอร์เบอรีและเริ่มเปิดฉากโจมตีอาณาจักร ศัตรูในคำทำนายจากอดีตกาลได้มาถึงแล้ว เราในฐานะ Guardian ผู้เหลือรอดจึงต้องเริ่มออกเดินทางรวบรวมเหล่าผู้กล้าที่ถูกเลือก เพื่อกลับมากอบกู้อาณาจักรอันสงบสุขคืน Guardian Tales เป็นเกมมือถือไม่กี่เกมที่สามารถยืนได้ด้วยเนื้อเรื่องครับ ตัวเกมจะมีเนื้อเรื่องที่สนุกและน่าติดตาม อีกทั้งยังเต็มไปด้วยมุกตลกที่แทรกเข้ามาเพิ่มสีสันให้กับเกม โดยเฉพาะส่วนที่เป็นการล้อเลียนผลงานอื่นๆ ก็ทำออกมาได้น่าหยิกมากๆครับ เป็นเกมที่หาอีสเตอร์เอ็กสนุกมากๆเกมหนึ่งเลย โดยแต่ละด่านก็จะมีทั้งภารกิจหลักและภารกิจเสริมให้เลือกเล่น ตรงนี้แนะนำให้เล่นเก็บให้หมดถ้ามีเวลาครับ เพราะเนื้อเรื่องเสริมของเกมก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรเลย จะเน้นไปทางกาวๆปั่นๆซะด้วยซ้ำนะครับ พูดง่ายๆคือไม่สำคัญแต่ก็ไม่น่าพลาดนั่นเอง ใช่ เพราะการฟาร์มเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ <laughs> ซึ่งจริงๆแล้วเกมก็ไม่ได้มีให้เล่นแค่เนื้อเรื่องหลักนะครับ เราสามารถเลือกเล่นเนื้อเรื่องรองต่างๆที่เป็น part เสริมแบบ spin-off ออกไปเลย หรือจะเลือกเล่นเรื่องสั้นต่างๆที่ใส่เข้ามาเป็นสีสันอีกก็ได้ เรียกได้ว่าเป็นเกมที่เสพเนื้อเรื่องได้จุใจเกมหนึ่งเลยครับทั้งนี้เกมจะเล่าเรื่องผ่านบทสนทนาของเหล่าตัวละครครับ ที่สำคัญคือปริมาณบทสนทนาที่ทีมงานใส่เข้ามานั้น อยู่ในปริมาณที่พอเหมาะ และเราสามารถเลือกตอบคำถามในการสนทนาบางช่วงได้ด้วย อาจจะไม่ส่งผลต่อเนื้อเรื่องหลักมากนัก แต่ก็ทำให้การตามเสพเนื้อเรื่องไม่เหนื่อยจนเกินไป และไม่น่าเบื่อจนอยากกดทิ้งครับหลักๆแล้ว Guardian Tales เป็นเกม Action RPG ที่ปนความ Adventure มานิดๆ เป็นเกมที่เราต้องลงไปในแต่ละด่านแล้วเริ่มการผจญภัยในด่านนั้นๆ โดยที่ในแต่ละด่านเราจะได้เดินสำรวจเพื่อหาไอเทมต่างๆ ต่อสู้กับ monster ภายในแผนที่ ทำภารกิจ รับภารกิจ และส่งภารกิจทั้งหลักและเสริม ที่น่าสนใจที่สุดสำหรับผมก็คือการแก้ปริศนาต่างๆภายในด่านครับเป็นเกมหนึ่งที่สำรวจได้สนุกนะครับ แล้วก็ซ่อนของซ่อนปริศนาต่างๆได้อย่างสร้างสรรค์อีกด้วย ในส่วนของการบังคับภายในเกมจะเรียบง่ายครับ มีเพียงการเดิน การโจมตี การกด skill และการ combo skill เท่านั้น บอกเลยว่าเข้าถึงง่ายแน่นอน เพราะหลักๆแล้วการต่อสู้จะวัดกันที่เลเวล และของสวมใส่ตามสไตล์ของเกม RPG นั่นเองครับเป็นอีกเหตุผลหนึ่งว่าทำไมเราควรทำภารกิจเสริมด้วย ซึ่งการพัฒนาของตัวละครนั้นเราสามารถฟาร์มจาก dungeon ต่างๆ ตามแบบฉบับเกมมือถือสายนี้ได้เลย และแน่นอนว่าตัวละครอื่นนอกจากตัวละครหลักที่ได้ตามเนื้อเรื่อง ก็ต้องกาชามานั่นเองและในส่วนของระบบ Multiplayer เกมนี้จะค่อนข้างหลากหลายครับ คือมีโหมด พี วี พี ที่เป็นการปล่อย auto มี พี วี พี ที่เราสามารถบังคับตัวละครได้เอง และมีโหมด Co-op ที่เราและเพื่อนสามารถเข้ามาช่วยกันทำภารกิจได้ครับ แต่กว่าจะปลดล็อกแต่ละโหมดเนี่ยก็ต้องใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับ เป็นเกมที่เราจะต้องใช้เวลาในชีวิตของเราเยอะอยู่พอสมควรครับ ถ้าจะเสพคอนเทนต์ของเกมให้ครบนะ รวมๆก็ประมาณนี้ครับ ใครชอบเกมอารมณ์ดีที่ไม่ได้มีดีแค่การล้อเลียนชาวบ้านก็แนะนำเกมนี้เลยครับ น่าจะถูกใจกันนะ ใครมีข้อมูลเพิ่มเติมก็บอกกันเข้ามาได้นะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็รบกวนกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ดูรีวิวด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันโอกาสหน้าฟ้าใหม่ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ